สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ
ก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
ดมดมดม
สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo หรือว่า จี เจ Story New เก่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรถแต่งสไตล์วัยรุ่นนะครับ นี่ยุค แปดสิบ เก้าสิบเลยนะคนนี้คาวาซากิ นี่คาวาซากิรุ่นอะไรนะลูกพี่
เซอร์ปิโก้
เซอร์พิโก้นะครับใครได้ เห็นแล้วนะครับโอ้โห ตัวนี้นะครับ ตัวสวยงามนะครับ
เดินตามเดิน
ดิสเบรกโครเมียม ท่อแต่งระดับสูตร ท่อสูตรนะครับโอ้โหสวยงามนะคันนี้
อ่ะอันนี้เพื่อนมัน
โอ้มีคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูชมกันนะครับ โอ้โหคันนี้สวยจริงๆนะครับ นี่ ท่อสูตรนี่ครับโอ้ อนุรักษ์นะครับเป็นรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับรุ่นนี้ สวยจริงครับโอ้โหคันนี้ รถเราก็เท่ซะด้วยนะครับโอ้โห
ไม่ได้ตั้งหลายวัน
นี่ยังไม่ตัดหลายวันคันนี้นะครับยามาฮ่าโอ้โห นะฮาวาวครับ ที แซด อาร์ ใครทันนี่ครับขออนุญาตนี่ครับนี่เจ้าของตัวจริงจริงๆนะครับ ผู้อนุรักษ์ของเก่าสายวัยรุ่นแล้วนะครับเนี่ยรุ่นเรานะครับ โอ้โหเสียงดูครับ นี่ถือว่าเดิมๆนะครับเสียงต้องตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นท่อแต่ง สุดยอดนะครับตัวนู้น
พ่อโดนมือตก
<laughs> โอ้นี่ครับ ตัวเจ๋งเลยครับโอ้ นี่ครับของแท้ เสียงของแท้นะครับคันนี้ โอ้โห ของแท้ครับ นี่เจ้าของตัวจริงครับ ขอบคุณครับ โอ้ย สุดยอดเราชมกันใหม่ครับ โอ้โห เสียง สองทีต้องแบบนี้ครับ ควันขโมงเลย โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ดูหน้าเรือนไม้ครับ เรือนไม้ ฝาถังนะครับ ไฟท้ายครับ ดับไปแล้ว ยอดครับ เลขไมล์ตัวนี้
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับ แล้วเราไว้เจอกันในคันถัดไปนะครับ
สุดจริง สุดจริง สวยงาม
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ